สวัสดีนะคะ หายกันไปนานนะคะ ไม่ต้องถามว่าสบายดีไหม <laughs> แย่มากนะคะ ก็ตอนนี้ออย 11 วีคนะคะ ตั้งครรภ์ 11 วีคแล้ว แล้วก็ปกติเนี่ยออยจะอัปเดตอาการทุกๆวีคเลยนะคะ แต่ว่า ช่วงวีคที่ 9 ออยหายไปนะคะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคะ วีคที่ 9 วีคที่ 10 ก็อัปเดตรวดเดียวทั้ง 2 วีคเลยละกันนะคะ ในวีคที่ 9 เนี่ยออยมีอาการอะไรบ้างนะคะ ก็อาการจะคล้ายๆกับในวีคที่ 8 ก็คือมีอาการผะอืดผะอม แล้วก็จะเวียนหัวแบบง่วงๆนะคะ คือเวลาทานอะไรจนอิ่มเนี่ย หรือว่า ทานอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆ เราไม่เคยทานเนี่ย ทานลงไปแล้วจะรู้สึกว่า จะอ้วกนะคะ แล้วก็อ้วกออกมาหมดเลย แต่ก็ยังดีที่ยังทานต่อได้นะคะ แล้วก็จะรู้สึกดีเป็นพิเศษเวลาได้ทานข้าวผัดกะเพรา ทานข้าวผัดกะเพราแล้วมันจะรู้สึกดีขึ้นมานะคะ เป็นแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ในวีคที่ 8 แต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่ วีคที่ 9 เนี่ยจะเริ่มเป็นทุกวัน แต่ในวีคที่ 8 เนี่ย ช่วงวีคที่ 6 7 8 จะเป็นแบบเนี้ย แพ้ท้องแค่บางวันเท่านั้นนะคะ แต่ในวีคที่ 9 ก็คือ เป็นทุกวันเลยนะคะ เป็นทุกวันเลยแล้วรู้สึกแย่มาก <laughs> นะ รู้สึกแย่มาก ก็จำได้ว่าครั้งล่าสุดที่ออยมาอัปเดตตั้งครรภ์ตอน 8 วีค จำได้ไหมคะ ครั้งที่แล้วที่อัปเดตตั้งครรภ์ ตอนนั้นเนี่ยออยพูดไปประมาณ ครึ่งชั่วโมง พูดไปประมาณครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วออยมีไลฟ์ สอนภาษาญี่ปุ่นน้องๆต่อนะคะ ในกลุ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ก็สอนต่อแล้วก็พูดต่ออีก2ชั่วโมง <laughs> นะคะ ช่วงที่พูดเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยดีละ รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วไม่ไหวละ ก็เลยขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ เสร็จแล้วคุณสามีก็เพิ่งกลับมา แล้วก็ออยก็อาบน้ำเตรียมตัวนอนไง คุณสามีก็มาจุ๊บเงี้ย <laughs> มาจุ๊บแล้วรู้สึก อุ้ยเหม็นน่ะ ก็รู้สึกจะอ้วกนะคะ ก็ไปอ้วก อ้วกออกหมดเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเพราะพูดเยอะ พอพูดเยอะแล้วลมมันจะเข้าท้องไง <laughs> ลมมันจะเข้าไปในตัวนึกออกไหม นะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าพูดเยอะหรือว่าเหม็นคุณสามีนะคะ ก็เลยอ้วกออกไป แล้วก็หลังจากวันนั้นมานะคะ เข้าสู่วีคที่ 9 ก็จะเป็นอาการแบบนั้นมาตลอดทุกวันเลยนะคะ รู้สึกไม่ดีเลย